สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์แล้วนะครับมียอดไลค์น้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเข้ามาที่เว็บนี้นะครับก็จะเป็นเว็บปั๊มไลค์ฟรี .com นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้นะครับก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ปั๊มไลค์ฟรี .com แล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครใช้งานตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลและรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่ชื่อผู้ใช้นะครับรหัสผ่านแล้วก็ กดลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ปั๊มไลฟ์ฟรี .com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ เพิ่งเคยเข้ามาใช้งานนะครับและยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับ หรือว่ามียอดจำนวนเงินไม่เพียงพอนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินตรงนี้นะครับก็จะมีช่องทางเดียวตรงนี้เลยนะครับก็เลือกมาเลยนะครับแล้วก็เขาจะมีให้เราใส่ยอดเงินตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ใส่ยอดเงินที่ต้องการเติมเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดตรงจ่ายตรงนี้นะครับก็จะขึ้น QR code มาให้เราสแกนเรียบร้อยเลยนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับก็สแกน QR code แล้วก็เติมเงินมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับในหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ Instagram นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์ของ Facebook นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาเป็นที่บริการแรกตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มไลค์โพสต์สาธารณะนะครับแล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับ ในบริการก็จะมีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้นะครับก็จะมีความเร็วนะครับที่แตกต่างกันนะครับก็จะมี ความเร็ว 1K นะครับตรงนี้ก็จะเป็น 5K นะครับ 15K นะครับ 20K ตรงนี้นะครับก็อาจจะมีหลายบริการนะครับและ rate ราคาก็จะขึ้นไปตามความเร็วในการขึ้นของยอดไลค์นะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยว่าคุณผู้ชมต้องการจะเลือกเป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกนี้นะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับให้ผู้ชมดูตรงตัวอย่างลิงก์แล้วก็อ่านตรงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook เลยนะครับแล้วก็ มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสต์นั้นมาเลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้เขาบอกขั้นต่ำมานะครับมาที่ 30 ถึง 20,000 นะครับ คุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ไปเท่าไหร่คุณผู้ชมก็ใส่ไปได้เลยนะครับผมก็ต้องการจะเพิ่มที่100นะครับ พอเราใส่จำนวนเรียบร้อยนะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้เขาก็จะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่13นะผมก็จะกดส่งไปเลยนะครับ พอกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับก็จะเป็นรหัสนะครับตรงนี้นะครับก็ เป็นเลขออเดอร์ที่เราสั่งซื้อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับตรงนี้แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเช็ค ลิงก์ดูนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็เช็คกันดีๆนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ปริมาณที่เราใส่เข้ามานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมาตอนแรกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้คุณผู้ชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปดูยอดไลค์ใน Facebook เรานะครับ ต่อมานะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับไม่รู้ว่าจะสั่งบริการตรงไหนนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่บริการตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบริการให้เลือกหลายบริการนะครับถ้าเกิดว่าในหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นบริการไม่ชัดนะครับก็มาดูที่หน้าบริการตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีบริการหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้นะครับแล้วก็ อาจจะมีเยอะเลยนะครับก็สามารถเลื่อนดูกันได้นะครับแล้วก็จะมีให้เราพิมพ์ค้นหาบริการแล้วก็มีหมวดหมู่นะครับให้เราเลือกนะครับก็เลือกดูบริการได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะเจอบริการได้ง่ายขึ้นนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากดูบริการที่อัปเดตมาใหม่นะครับผู้ชมก็คลิกมาที่บริการอัปเดตตรงนี้นะครับ เขาจะมีให้เราดูนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยว่าจะดูบริการใหม่หรือว่าบริการที่ปรับราคาลงนะครับที่มาใหม่ก็เลือกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่าปรับราคาลงจากนี้ จาก94ลงมาเป็น เท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการใหม่ๆนะครับ แล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะพากลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่82ไลค์นะครับผมก็จะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับว่ายอดไลค์ขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง190ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นบริการที่ดีเลยนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ pamlike.com นะครับตรงนี้นะครับ pamlikefree.com นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับเราก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ